สวัสดีค่ะ พบกับ Channel Fonka พากินอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีเมนูมานำเสนอค่ะก็คือแซนด์วิชค่ะ ซึ่งเมนูนี้นะคะ เราจะสามารถทำกันทานเป็นอาหารเช้า หรือว่าทำทานเป็นของว่างยามบ่ายก็ได้นะคะ ก่อนที่จะไปดูว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้าง และมีวิธีการทำยังไง ขอเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้นะคะ มีผักกาดหอม ล้างและทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ ไข่ไก่ค่ะ และขนมปัง วันนี้เราใช้เป็นขนมปังโฮลวีตนะคะ และจะมีวัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือ โรสแฮม หรือว่าแฮมลมควันค่ะ ในส่วนของซอสที่ใช้ทาขนมปังนะคะ วันนี้เราใช้2อย่างค่ะ ก็คือซอสมะเขือเทศนะคะ กับอีกอย่างหนึ่งค่ะ เราใช้เป็นซอสชีสนะคะ หรือว่าชีส dip ค่ะ อันนี้เนี่ยเด็กๆจะชอบมากเลยนะคะ เพราะว่ามันเข้มข้นแล้วก็อร่อยค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เราเริ่มจากทอดไข่กันก่อนนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันแค่ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นก็ทอดไข่ เหมือนทอดไข่ดาวปกติเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะเจาะตรงกลางของไข่ให้แตกค่ะ แบบในคลิปนี้เลยนะคะ พอไข่ขาวเริ่มสุก เราก็จะพลิกกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ เราทอดไปจนไข่แดงสุกค่ะ จะได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ไข่ขาวเนี่ยจะไม่แห้งกรอบนะคะ จะยังนิ่มอยู่ ส่วนของไข่แดงก็จะสุกค่ะ แบบในคลิปนี้นะคะ เราไปเริ่มทำแซนด์วิชกันเลยค่ะ เริ่มจากใช้ซอสชีส dip นะคะ ทาลงบนขนมปังค่ะ ทาให้ทั่วเลยนะคะ ปริมาณเนี่ยก็ตามชอบเลยค่ะ ใครชอบมากก็ใส่มากนะคะ ทาให้ทั่วขนมปังทั้ง2แผ่นเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ผักลงไปก่อนค่ะ แล้วก็ตามด้วยแฮมนะคะ แล้วเราก็จะประกบขนมปังอีกด้านหนึ่งลงไปค่ะ แบบนี้นะคะ ก็เหมือนวิธีการทำแซนด์วิชทั่วๆไปแหละค่ะ แต่ว่าที่เรานำมาให้ดูในวันนี้ก็คือเนื่องจากว่าเราสอนให้ลูกสาวเราหัดทำขนมปังแซนด์วิชนะคะ เราก็เลยถ่ายคลิปไปด้วยค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งเราก็จะทาซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ใส่ผักลงไปเหมือนกันค่ะ วางไข่ลงไปนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะประกบขนมปังลงไปค่ะ หลังจากที่หั่นขนมปังแซนด์วิชออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาเป็นชั้นสวยงามแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ มันง่ายมากๆเลยค่ะ แต่บางทีที่เราคิดว่ามันง่ายนะคะ แต่ว่าเด็กๆเนี่ยเขาก็ยังทำไม่เป็นนะคะ เราก็เลยสอนให้เขาทำแล้วก็ถ่ายคลิปค่ะ ลองทำตามกันดูได้นะคะ